สวัสดีครับนี่ก็จะมารีวิว จะสอน skin Minecraft นะครับ เชี่ย ครับ นี่ รอผมยกเลิกไปก่อนนะครับผมจะทำให้ใหม่ให้หมด แป๊บนึงนะครับ ผมไม่คิดดู โทษทีนะครับ ยกเลิก ก็ จะเอา skin เดี๋ยวมันเลือกให้กัน แป๊บนึงครับ นานอยู่นะเนี่ย การก็จะเลือก สมมติผมจะเอากินตัวนี้นะครับ ไม่เรื่องมากเลยสี มันจะมีให้กด2ตัวเลือกนะครับ คุณก็กดไปที่ อันที่2นะครับ นี่ กดตัวนี้นะครับ ปึก ทีนี้ครับ มันจะสแกนไฟมีเดียนะครับ นี่ครับ แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมต้อง รอให้ ไฟมีเดียสแกนเสร็จ ออกไปแป๊บหนึ่ง โอเคนะ อุ้ย โอเคนะ เข้ามาครับมาดูก่อนครับว่าทีนี้ผมที่ skin ไหน โอเคนะครับ ก็ กด opposite ไปก่อน เปิด นี่นะครับ คือ คุณไก่ คงกับผม ครับสกิน คุณ ไก่ เอาแม่งกดผิด ช่างพ่อละ โอเคนะครับรอสแกน ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมาดูตอนมันสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแล้วก็รอนะครับ โอเคนะครับสรุปพอดีผมออก เบอร์ไปเข้าใหม่ ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอเลือกใหม่นะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ไม่เรื่องมากแหละ ก็ไปอย่างนี้ เหมือนเดิมนะครับ เรากันไฟล์มีเดีย ก่อนนะครับ จะดูเลย
พูดดีๆจะให้ตี เร็ว
อินเวโด
กูเพิ่งถ่ายครั้งที่สองนะ
ให้วิ เวน
พ่อสิ้นเหรอ
เนี่ยเขาดูหน่อยดิเดี๋ยวพี่เล่นให้ว่ะ
ไม่มันรอโหลดอยู่
ชูดี มันเป็นอะไรเรื่องมัน ต่อไปเรื่อง
ไม่เอาฉันกำลังทำ skin อยู่
เหี้ยอะไร ของสกินเหี้ย มันคนไม่ดีนะคะ ทำไรอะทำไร ทำไรอะทำไร ทำไรกันแล้วกัน มึงเหี้ยอะไรกันแม่ง เหนื่อยลื่นแหละ สะดุด มันอะไรกันเนี่ยเหนื่อยจังเลยเฮ้อ
โอเคนะ ไม่แม้ติดตั้งตัวแพ็กเกจนะครับ
พี่เกดนะครับ
ก็ กด ตกลงครับ
คีทู คีทูคีทูคีทู เฮ้ยทำอะไรกันนะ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  โอ้ลำกามูนาย
ลบเสร็จไปแล้วมันจะลบก่อนนะครับตอนแรก ก็มามีให้ดาวน์โหลดนะครับ
โหลดเฮียอะไร
โหลดนะครับ
โหลดครับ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 สลายทะเลโหลดครับโหลดครับโหลดครับ
หน้าคนนี้ทุกคนตีนนะ
โหลดครับสลายทะเล โหลดครับโหลดครับโหลดครับ โหลดครับสลายทะเล ผมอยู่ม.5 นะครับวี
หมอบ้านพ่อไงป.5
ม.5 โรงเรียนกูเขียนว่าม.5
โอเคนะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ
ไอ้วัว
กดเปิดเลย
ม.5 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 สลายทะเล
นี่ครับ ก็จะเป็นภาคเดิมที่เราโหลดนะครับ
ปอตึกตึง
ก็จะกด play
ปอตึกตึง
แล้วกดเข้ามาในเซิร์ฟนี้นะครับ
ปอตึงปอตึงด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 ึง ปอตึงดึงดึงดึง
แล้วก็
ดึงดึง ดึง ดึง
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วไหนขอดูหน่อยสิ ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยแป๊บเดียว
เลี้ยว ตั้งถ่ายอยู่
เดี๋ยวมึงก็ตายกูตอนเล่นก็ได้ เอาทาย
โอเคนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
หากตายมึงตาย
ตัว โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ